โอเคนะครับ ต่อไปครับ ทำไมเขาเรียกหัวล้านชนกันทำไมผมถึงเรียกหัวล้านชนกันมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราดึงทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ มันจะเป็น นะครับ แบบนี้นะครับ เงื่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงให้มันชนกันครับ ให้มันชิดกัน โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับน้าๆนักตกปลาทางมือใหม่มือเก่า ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ การต่อสายหน้านะครับ การต่อสายหน้าตก ปลาช่อนนะครับ ตกเหยื่อปลอม ตกกบยางกบกระโดดอะไรพวกนี้ นะครับ ในรูปแบบของผมที่ผมใช้นะครับ น้าๆท่านใดนะครับ <laughs> ที่นะครับใช้งานคล่องแล้วก็ นะครับ รับชมได้นะครับ รับชมได้นะครับ ก็ ให้คำแนะนำกันได้นะครับ หรือนะครับคนไหนนะครับที่น้าๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาตกนะครับ ก็สามารถนะครับนำสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้คือต่อชุดสายหน้าเนี่ยตกปลาช่อนเนี่ย เอาไปปรับเอาไปใช้นะครับ ในรูปแบบของตนเองได้เลยนะครับ ส่วนวัสดุอุปกรณ์วันนี้นะครับ ก็จะมีนะครับสายหน้านะครับ อันนี้สายหน้าของผมนะครับ เป็น 30 ปอนด์นะครับ เป็นช็อคลีด 30 ปอนด์นะครับ ผมว่ามันไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ มันกำลังพอดีนะครับ 30 ปอนด์เนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย PE ของผมนะครับ เป็น PE 2 นะครับ อันนี้ถอดออกมาจากลอกเลยนะครับ มาต่อพอดีนะครับ สำหรับผมใช้ประจำนะครับ จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ เรียกว่า แบบที่รวดเร็วนะครับ กับแบบที่มีเวลานิดนึง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแบบที่1ที่ผมใช้เนี่ยเป็นยังไง อันนี้เป็นแบบที่ง่ายที่สุดแล้วแล้วก็รวดเร็วที่สุดแล้วนะครับผม โอเคครับ เรามาดูกันนะครับ แบบที่1ของผมนะครับ จริงๆก็ นะครับเราอาจจะเคยได้ยินนะครับ ตอนเวลาเราเรียนลูกเสือสมัยเด็กๆนั่นคือแบบว่าเงื่อนหัวล้านชนกันนะครับ อันนี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรานะครับ ต้องต่อสายหน้าด้วยนะครับ ใช้สาย PE ต่อไปกับเหยื่อเลยไม่ได้หรอ นะครับ จริงๆมันก็ได้นะครับ ถ้าปลาเราไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ หรือว่านะครับเราตกในพื้นที่ที่มันไม่มีสวะนะครับ ไม่มีกิ่งไม้เยอะนะครับ เพราะว่า สายหน้าของเราเนี่ยมันมีเป็นประโยชน์นะครับ อย่างเช่นตัว นะครับช็อกโกแลตตัวเนี้ยเวลานะครับเราตีไปนะอย่างเช่นตีเหยื่อปลอมนะครับ เราไปพาดกับกิ่งไม้ นะครับ มันจะไม่พันนะครับ มันจะไม่พันเห็นไหมครับ กับมือผมสมมติมันจะไม่พันม้วนกลับมานะครับ แต่ถ้าเป็น นะครับ สาย PE เนี่ย นะครับ พอตีไปโดนกิ่งไม้เนี่ยมันจะม้วนนะครับ แล้วพันกันแน่นเลยทำให้เราอาจจะเสียเหยื่อตัวนั้นได้ นะครับอ๋ออันนี้เป็นเหตุผลนะที่เราต่อแล้วก็นะครับป้องกันด้วยนะครับ สมมติเราเจอไซส์โลนะครับไซส์ใหญ่หน่อยหรือไอ้ที่ตกชะโดนะครับ อันตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ เพราะว่าฟันปลาค่อนข้างคม นะครับโอเค เรามาเริ่มกันนะครับสำหรับรูปแบบที่ 1สำหรับที่ผมใช้นะครับที่ผมใช้นะ แล้วก็วิธีมัดแบบของผมนะครับ โอเคนะครับ เรานำนะครับ2เส้นนี้นะครับคือสายช็อคลีดนะครับกับ PE นะครับ วิธีการนะครับ เอาช็อคลีดนะครับจับไว้ก่อนนะครับนำสาย PE เนี่ยมาพาดไว้ข้างบนแบบนี้ นะครับ หรือข้างๆไปข้างๆนะครับทำข้างๆแบบนี้นะครับช็อคลีดอยู่ข้างล่างนะครับ สาย PE นะครับพาดเข้าไปข้างบนแบบนี้ นะครับแล้วปล่อยมันลงไปเลยนะครับ แล้วก็เอามือนะครับไปล้วงข้างล่างเข้ามานะครับทำไปช้าๆนะครับ แบบนี้นะครับล้วงเข้ามาแล้วก็มาพาดกับสาย PE อีกหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วจับมันไว้นะครับ จับมันไว้นะครับล้วงมาจากข้างล่างนะครับ แล้วก็จับมันไว้นะเอาไปนิ้วโป้งจับมันไว้นะครับ วิธีการต่อไปก็คือเราจะม้วนนะครับ ม้วนตัวนี้นะครับ ปลายสายตัวนี้นะครับ เข้ามานะครับ ข้างในห่วงตรงนี้นะครับ อันเมื่อกี้นะครับ เอาใหม่นะพาดเข้าไปนะครับ จับม้วนขึ้นมานะครับ อันนี้พวกจับไว้แล้วก็นำนะครับปลายสายตัวนี้สอดเข้ามาข้างในห่วงนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้างในห่วงตัวนี้นะ เราก็มือเอานะครับ เอาไปหยิบ สายปลายสายขึ้นมาครับ สาย PE นะครับ แบบนี้นะครับ ม้วนนะครับ ประมาณนะครับ5 ถึง 7 รอบนะครับ 1 2 3 4 5โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการดึงนะครับ ดึงนะครับ ดึงทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆนะครับ เรียงตัวมันเป็นเกลียวนะครับ สวยงามถ้ามันไม่เกลียวเป็นเกลียวนะครับ มันสลับกันอยู่ก็เอามือนะครับสะกิดมันหน่อยนะครับ ปรับจัดมันให้มันสวยงาม แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งดึงแน่นจนเกินไปนะครับ อย่าเพิ่งดึงแน่นจนเกินไป เดี๋ยวเรามัดอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ฝั่งสาย PE มัดก่อนนะครับ ใช้ว่าสาย PE มัดก่อน หรือใครจะเอาสาย N มัดก่อนก็ได้นะครับทำแบบเดียวกันครับนะครับรูดสาย N นะครับของเรานะครับช็อกลีดของเราเนี่ย นะครับ มานิดนึงสลับฝั่งครับ อันนี้ เมื่อเรามัดแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ โอเคนะครับ มัดแบบนี้แล้วนะ ต่อไปครับสาย PE อยู่ข้างล่างนะครับ ครั้งแรกนะครับ เมื่อกี้สายช็อกลีดใช่ไหมอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นสาย PE อยู่ข้างล่างนะครับ เอาช็อกลีดเนี่ยไปวางไว้ข้างบน จับไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาช็อกลีดเนี่ย นะครับ ทับเข้าไปนะครับ วนมาข้างล่างนี้นะครับ มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเข้าหาตัวของเราเนี่ย นะครับ แบบนี้นะครับ วนเข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ เอาใหม่นะครับ จับวนเข้ามานะครับข้างล่างนะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ จับไว้เหมือนกับเมื่อกี้เลย ต่อไปครับ เอาช็อคลีดเนี่ยม้วนเข้ามานะครับ ใส่เข้าไปในห่วงแบบนี้นะครับ ประมาณ 5-7 รอบนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเยอะไปมันจะทำให้ปมเนี่ยมันใหญ่จนเกินไป 2 3 4โอเค ประมาณนี้ ต่อไปครับ ดึงนะครับ สายช็อคลีดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี <laughs> ช่วงสาย PE ด้วย เราก็จัดให้มันสวยงามนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึง เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ ทำไมเขาเรียกหัวล้านชนกัน ทำไมผมถึงเรียกหัวล้านชนกันนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราดึงทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ มันจะเป็นนะครับ แบบนี้นะครับ เงื่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงให้มันชนกันครับ ให้มันชิดกัน โอเคนะครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับ ไม่หลุดแน่นอนครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็ตัดนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับโอเคนะครับ เอาไฟแช็กลนนิดนึงครับ โอเค โอเคนะครับ เราก็จะได้นะครับ นี่ครับ ชุดใส่หน้าของเราแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็เอาไปต่อกับกิฟของเราให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตัดต่อที่กิฟให้เรียบร้อยนะครับ ก็แค่นั้นเองเราก็จะได้นะครับ ชุดใส่หน้านะครับ ชุดใส่หน้าของเราตามปกตินะครับ โอเค สำหรับนะครับ เอาไปต่อก็ผมว่าไม่เกินนะครับ ไม่เกิน 30 เซนนะครับ เอ๊ะ เหตุผลว่าทำไม เอ้า ทำไมต่อยาวๆไม่ได้เหรอนะครับ สายหน้า เหตุผลนะครับ เพราะว่า เงื่อนที่เราต่อเนี่ยนะครับ ของไอ้หัวล้านชนกันเนี่ย แบบเนี้ย คล้ายๆกับหัวล้านชนกันเนี่ย มันมีข้อเสียนะครับ อยู่หนึ่งข้อก็คือนะครับ มันมีปมนะครับ มันมีปม มันไว้สำหรับนะครับ ต่อแบบใช้เฉพาะหน้าเลยนะครับ คือแบบฉุกเฉิน สมมติว่าเราไปตกปลาแล้วนะครับ เราวัดแล้วมันขาดเลยนะครับ วัดปลาแล้วมันขาดนะครับ เราต้องการนะครับ รีบใช้นะครับ รีบใช้ต่อนะครับ เพราะว่าสถานการณ์มันบีบบังคับนะ เราต้องไปต่อนะครับ ก็นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต่อชุดนะครับ กิฟของเราเนี่ยไม่ต้องยาวมาก เพราะว่าถ้าเราต่อยาวมากเวลาเรากอกลับมาเนี่ยมันจะไป ติดกับไกด์ ของเรานะครับ มันอาจจะตีไปมันก็สะดุดก็ต่อประมาณไม่เกิน 20 เซนนะครับ ออกไป นะครับ จากตัวสายเมนนะครับ ไม่เกิน 20 เซนหรือประมาณ 30 เซนนะครับกำลังดีนะครับ เวลาเผื่อเหยื่อนะครับ เวลาตีออกไปนะครับเนาะอันนี้มันก็มีข้อเสียนะครับ อยู่หนึ่งข้อเพราะมันมีปมแค่นั้นเอง แต่ว่าข้อดีก็คือ มันรวดเร็วนะครับ สามารถ นะครับใช้งานได้เลยนะครับ ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ก็สามารถ นะครับต่อได้แล้วนะครับ ชุดสายหน้านี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นแบบที่1นะครับ ใคร ที่นะครับ ต้องการที่จะใช้แบบรวดเร็วนะครับ ก็แนะนำนะครับ เงื่อนตัวนี้เลย นะครับ แบบเฉพาะหน้าเลยนะครับ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีวันหลุดแน่นอนนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะครับ ว่าทำไมถึงผมต่อแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้เวลาที่ฉุกเฉินนะครับ รวดเร็ว แต่เรามาดูนะครับ อีกเงื่อนหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีเวลานะครับ เตรียมตัวก็ผมแนะนำก็ใช้เงื่อนนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นเงื่อนอะไรแล้วก็เป็นการรูปแผนรูปการต่อรูปแบบใดนะครับผม